Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ไม่จบง่าย ภาพลวงประชาธิปัตย์เรื่องการซื้อเสียงจากประสบการณ์ธรรมนัส หากมองจากรากฐานทางการเมือง การออกมาตั้งข้อสังเกต ไม่ว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ปารีณา ไกรคุปต์ ต่อสภาพการซื้อเสียงในการเลือกตั้งซ่อม อาจไม่ได้สร้างความน่าเชื่อถือมากนัก เพราะดำเนินเหมือนกับพังเพยจีนที่ว่าขโมยร้องจับขโมย ภาพลักษณ์ร้อยเอกธรรมนัสและปารีณาอาจไม่ดีนัก เมื่อทั้งสองคนออกมาตั้งข้อสังเกตในเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในการเลือกตั้งซ่อมชุมพรและสงขลาจึงได้รับความสนใจจากสื่อและสังคมน้อย เพียงประสบเข้ากับกระแสการโต้กลับอย่างเป็นระบบจากนายนิพนธ์ บุญญามณี จากนายเทพไท เสนพงศ์ก็หมดฤทธิ์ไม่อาจมีพลัง ทั้งยังเกิดการเป๋ในแบบของปารีณาตามมา เนื่องจากแบ็คของประชาธิปัตย์ไม่เพียงด้วยบารมีทางการเมือง อย่างหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท แต่ภาพลักษณ์ของนายชวน หลีกภัยก็มีความหนักแน่นเป็นความสถาบันของพรรคประชาธิปัตย์จึงยิ่งใหญ่ยันยงทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้ละอ่อนทางการเมือง ต้องยอมรับว่าร้อยเอกธรรมนัสสะสมความจัดเจนทางการเมืองตั้งแต่เข้าร่วมกับไทยรักไทย พลังประชาชนต่อเนื่องถึงเพื่อไทย ผ่านการเลือกตั้งปี สองห้าสี่สี่ และ สองห้าห้าสี่ นั่นคือผ่านการต่อสู้กับประชาธิปัตย์มาอย่างเข้มข้น ดุเดือด และอยู่ในยุคที่ประชาธิปัตย์ถูกกระหน่ำตีกลายเป็นพรรคอันดับสองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเลือกตั้งกรกฎาคม ห้าสี่ เป็นห้วงเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์เจ็บช้ำสูงสุด เพราะเป็นการเลือกตั้งที่เพิ่งผ่านพ้นการล้อมปราบและสังหารประชาชนอย่างโหดเหี้ยมในเดือนเมษายน พฤษภาคม สองห้าห้าสาม ทั้งนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ นายสุเทพเทือกสุบรรณ แสดงบทบาทเต็มที่ แต่สุดท้ายกรกฎาคม ห้าสี่ ประชาธิปัตย์พ่ายแพ้แก่เพื่อไทย ต่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร พร้อมกับสโลแกน รับเงินหมาย่อมสัมผัสได้ในความผิดสังเกตไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิดของอภิสิทธิ์หรือเกรี้ยวกราดของสุเทพ ยิ่งเมื่ออลงกรณ์ พลบุตรที่ต่อสู้ทางการเมืองในภาคกลางออกมาเปิดเผยว่าประชาธิปัตย์ใช้เงินในการเลือกตั้งมากกว่าคู่สัปยุทธ์ แต่ก็พ่ายแพ้อย่างหมดรูป ยิ่งทำให้ภาพของประชาธิปัตย์สะท้อนออกมาโดยคนของประชาธิปัตย์เอง คำถามคือร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารับรู้ความจริงนี้หรือไม่ ต้องยอมรับว่า ร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เป็นคนหน้าใหม่ทางการเมือง อย่างน้อยก็เริ่มมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทย ในการเลือกตั้งเมื่อกรกฎาคม ห้าสี่ มีหรือที่จะไม่รู้จักประชาธิปัตย์ ยิ่งเมื่อผ่านการต่อสู้ทั้งในการเลือกตั้งซ่อมเขตสี่ นครศรีธรรมราช มายังเขตหนึ่งชุมพร เขตหกสงขลา ยิ่งทะลุปรุโปร่ง นำไปสู่บทสรุปเรื่องการซื้อเสียงอย่างชัดเจน เพียงแต่จะออกมาเปิดโปงมากน้อยแค่ไหนเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด และมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ